สมัยนี้น้ำมันรถขึ้นน้ำมันรถแพงกูบุขี้เลยรถกูสิรุรีกูจะเอาน้ำอยู่น้ำก๊อกนี่ใส่แทนน้ำมันซะบ่ โอ้ยรถนี่เนาะมันเป็นหยังเนาะ สัตว์เอ้ยน้ำมันหมด ช่วงนี้น้ำมันแห้งซอกยากเด้อ เฮ็ดแนวได้บาดนี้ น้ำมันก็ราคาขึ้น น้ำมันน้ำมันราคาขึ้นน้ำมันแพงกูสิบ่ขี่มันแลรถนี่กูสิแบกรถเดี๋ยวนี้ ลองเบิ่ง กูสิแบกมันกับเพื่อนเดี๋ยวนี้นี่ น้ำมันราคาขึ้นน้ำมันแพง กูบ่ขี่แล้วรถกูสิแบกรถ โอ้ย บ่ไหว หนักรถ ได้แบบนี้ อ่าเสียแบบได้แบบนี้ ผมจะทำยังไงดีท่านผู้ชม น้ำมันรถก็หมดราคามันก็ขึ้นราคามันก็แพง กูจะเอาน้ำอยู่น้ำก๊อกนี่ใส่แทนน้ำมันซะบ่มันได้แหละบงเขาใส่นี่ เขาใส่บอนนี่บ่มันเขาใส่น้ำมันรถนี่เขาใส่บอนนี่บ่ บอนนี่แต่ว่ากูเอาน้ำก๊อกใส่แทนน้ำมันแล้วเด้อ โอ้คือสิได้แล้วห้าลิตร ลองสตาร์ทเบิ้งบัดนี้อ้าวคือเก่า ทำเบิ้ง ไม่รู้จะทำยังไงผมต้องใช้วิธีอื่นวิธีนี้ไม่ได้ผลครับท่านผู้ชม น้ำก๊อกมันแทนน้ำมันอัดสั่งไม่ได้ ผมลองวิธีอื่น รถบ่มีน้ำมัน เอาเชือกมาลากมันไป บ่เติมแล้วน้ำมันบ่มีปัญญาเติมแล้วค่าน้ำมันแพงหมด ผมจะทำอย่างนี้แหละ ต่อไปถ้าผมไปเวียกไปงานผมก็จะลากรถไป
<laughs>
โอ้ยมันไปบ่ ลากไปเวียกโอ้ยลากไปเวียกโอ้ย น้ำมันรถขึ้นน้ำมันรถแพงกูบุขี้เลยรถกูสิลากมันไป กูสิลากมัน น้ำมันรถแพง เมื่อยลายท่านผู้ชม ผมเมื่อยมากๆเลยตอนนี้ผมลากได้ไปครึ่งทางแล้วครับท่านผู้ชมผมผมก็ไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไหร่ผมจะถึงบ้านนะครับ ผมไม่รู้จะพูดยังไง สมัยนี้น้ำมัน สมัยนี้น้ำมันรถแพงน้ำมันรถขึ้นกูบ่ขี่เลยรถกูสลากมันไป เว้ย ยังได้สิอดเฮือนเนาะ โอ้ยขอเวลาพักก่อนท่านผู้ชมยามได้มาสอดเพื่อน มา ลากไปต่อเลยครับท่านผู้ชม สมัยนี้น้ำมันรถขึ้นน้ำมันรถแพงกูบุขี้เลยรถกูซิลรูรี่มันไป ผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับท่านผู้ชม จะกลับบ้านก็ไม่มีน้ำมันรถ รูรี่มันก็บ่ไป ผมจนปัญญาจริงๆท่านผู้ชม ไม่รู้จะทำยังไงให้มันดีขึ้น โอ้ยเฮีย กูลืมใส่กระแจ โอ้ยโง่มาแต่โดนห้ากระสลาดเดี๋ยวนี้แหละโอ้เสียงเสียง ตาย กับเพื่อนของท่านผู้ชมเอ้ยมีแล้วกระแจเดี๋ยวนี้โมเมนต์น้ำมันรถมันหมด กูลืมใส่กระแจมัน โอ้ โอ้ยอย่างใครแบบนี้ ใช่ไปกันเลย